สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึงครับ กำลัง เสียวเกียร์ลงครับ เกียร์เทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์ นี่ครับ กำลังถอดน็อตอยู่ครับ เอาเกียร์ยกเกียร์ใหม่ครับเกียร์พัง
บ่ได้ล้างนะ ได้มายกเกียร์อยู่
เกียร์พังครับ ขับมาดีๆ เกียร์พังครับ จอดถิ่ม ไว้ทางเลย เพิ่งได้โอกาสมาเอาออกนะครับ มาซ่อมเอา ใส่ลูกใหม่เลยครับ ตัวนี้เป็นเพลากลางครับ เพลากลางกับติดแต่บ่ได้ใช้งานโดน ส่วนนี้เป็นเกียร์ลูกใหม่ครับ ที่เพิ่นสั่งมา เพิ่นสั่งมาจากกรุงเทพครับ เป็นเกียร์ นี่ครับมิตซูครับมิตซู เป็นเกียร์มันเองเลยนะครับ เกียร์มิตซู6 สปีดครับตัวนี้6 สปีด เป็นเกียร์เก่านอกนะครับ เก่านอก เป็นเกียร์ถอดครับ สภาพยัง แจ๋วเลยครับ สภาพงามๆเลย ราคาอยู่40,000กว่าครับเพิ่นซื้อมา40,000กว่าว่าซั่น จักกว่าเท่าไหร่ครับ ประมาณ ที่อยู่ประมาณ47,000 48,000นี่แหละครับ ที่ ได้ยินเพิ่นว่านะครับ ผมก็บ่ฮู้ราคาที่แท้จริง ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ช่างรอดครับเพิ่นกำลังถอดอยู่ นี่ครับ กำลังถอดครับมุดเข้าไปในเกียร์เลย อ้าว คือถีบกุญแจพุ่นน่ะ
อืม
คือถีบกุญแจ
โอ้ยมือมันบ่ดีมันได้ถือ
เอาเบอร์ได้ล่ะ
17
17โอ้ยนี่ครับหยิบกุญแจเพิ่นก่อน เอา
มือมันบ่มักดี
เป็นมิตซูครับ ไอ้หลงเฮา เป็นเทรลเลอร์หางปลาครับคันนี้ พอดีเกียร์เพิ่นพังครับ ขับมาแล้วพังก็เลยจอดไว้เลย พอดีเพิ่นซื้อเกียร์ลูกใหม่มาเปลี่ยนเอาเลยครับบ่ได้ซ่อมครับเกียร์ลูกเก่าบ่ได้ซ่อม เปลี่ยนใหม่ นี่ กำลังเสียลงครับ สักแป๊บ กำลังถอดน็อตอยู่ครับ สักแป๊บหนึ่ง
มันสิตกได้เหรอ
โอ้ยพร้อมแล้วครับพร้อมที่จะยกลงเลยครับพี่น้อง แต่ว่าฝนกำลังไหลครับโอ้เฮ็ดจังได๋ดิบัด <laughs> สิไหวบ่เนาะ ยังเหลือน็อตอยู่เด้ครับตัวหนึงอยู่ยังเอาออกบ่เบิด เพราะว่ากันหลุดครับกันหลุดอยู่ รับอยู่เด้อครับ มีงานก็รับสอบอยู่เด้อครับ พี่น้อง รับสมนอกสถานที่พร้อมครับไปครับ สร้างหลอดเพิ่น อ้าว ในเวลาเอาลงเลยครับ เบิ่งกันก่อน เดี๋ยวเกียร์ลงกันครับ
โอ้ เกียร์ไม่หอนน้ำเลย
ตั้งใจน็อตเบิดเลยยัง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิ่ง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
งัดออกมานํ งัดออกมานํ อ้าวงัดเลย งัด งัดออกอีกงัดทางนี้
น็อตแข็งเลย โอ้
อ้าว หลุดแล้วหลุดแล้ว เอาตรงนี้กันเดี๋ยวนะ เอ๊ะหลุดแล้วยัง อ้าว ดึงออกไปดึงตัวนี้ออกมา เดี๋ยว
เดี๋ยว
ดึงออกมาทางนี้นะมันติดทอ ติดทอยเสีย เอา
อ้าวลงเลย
ติดทอยเสียติดทอยเสียดึงออกมานั่ง นี่ติดทอยเสียฟังนี่ดึงออกมานั่ง นี่ละ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับพี่น้องออกแล้วลงไปเรียบร้อยครับ กองอยู่ โอ้ หลังคาเท่ายังดีเลยครับ ยังโอเคอยู่ รถดีจอดไว้โดดเลยครับบ่ได้ใช้งานมาเกือบปีเลยครับนี่คันนี้ บ่ได้ใช้งานมาเกือบปีแล้วแต่ว่า สิเอาไม่ย้ายแมคโครเขา ตามซอยแล้วครับพอดีเกียร์พังนำทางเลย เลยจอดนี่เลยครับ ตัวนี้เป็นเกียร์6 สปีดคือกันเลยครับนี่ เกียร์รุ่นเดียวกันครับแต่ว่าตัวนี้บ่มี power shift ครับตัวนี้บ่ได้ใส่ power shift เป็นเกียร์ พักสายธรรมดา แต่ว่าเกียร์ลูกไม้ที่ ผมเอาให้ พี่น้องเบิ่งทุกอันนั้นนะครับเป็นมี power ครับมี power shift มีลมซอยนะครับ เดี๋ยวจะได้เอา ดึงออกมาข้างนอกครับอันนี้ หาวิธีดึงออกมากันครับกับหัวหน้าหลอดเพิ่น นี่ครับ กำลังจะดึงออกครับบัดนี้ ออกมาข้างล่างโอ้ย
จะเริ่มร่องเด้อ
เล่นของหนัก
เอากิ้งกิ้งกิ้ง
ปิดมาเลย
เอ้ย
หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เอ้ย
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
หนึ่งสองสาม
เอ้า
โอ้
มาไกลแล้วแล้ว เอ้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
สาม
เอ้ย
โอ้
โอ้
เอาตั้งขึ้น
อีพ่ออีแม่ เอ้ย
โอ้ย
เออน้ำมัน
ตั้งไว้ดีก่อน
พอเออ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ยออกมาได้แบบทุลักทุเลครับ ที่น้ำมันเยิ้มนี่ออกคือเปิดฝานะครับผมเปิดน็อตฝาไว้ เปิดน็อตฝาไว้แล้วบ่ได้ขันน็อตลงครับ น้ำมันก็เลยออกตรงนี้เลย
ฝนก็ไล่พวกฝนเด้อครับ
โอ้ยฝนก็มาแล้วครับบัดนี้ ว่าจะเอาเกียร์ลูกไม้ขึ้นคือสิบ่ได้ขึ้นหรอกครับมื้อนี้ เดี๋ยวถาเบิ่งในอีกคลิปนึงครับ มื้อนี้คือสิบ่ได้เอาขึ้นดอก โอ้เมื่อยพี่น้อง เมื่อย
เซลขึ้นรถแนวได้เหรอครับแบบนี้
นี่ครับ <laughs> สิยกขึ้นรถจะได้แล้วบัดนี้คือสิขึ้นได้ตายแล้วบัดนี้ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยกันบัดนี้ นะครับใครสนใจติดต่อจาก ซ่อมครับทักเข้ามาครับ รับซ่อมคือกันอยู่ นี่ครับเบิ่งท้องฟ้าก่อนโอ้ยฝนกับมืดทีบมาแล้ว ฝนกำลังสีมา เห็นงานแข่งกับฝนครับ ได้แต่ยืนเบิ่งครับกับ สร้างหลอดเพิ่น เพิ่นปัญญาสิเอาไปแล้วครับบัดนี้ ตั้งไว้นี่ตัว
เอาก่อน
เอาไว้นี่ละมือหลังจังไงเอาออกมา โอ้ตายตายแถวแนวนี้ เอาละครับพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวพอกันไหมครับคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ละผมจักสี ถ่ายพี่น้องไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ จบไปซ้ำนี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ฝากเบิ่งฝากส้มน้ำ สวัสดีครับ
เอาหัวลงไว้ก่อนเจ้าเนาะ
เออเอาหัวลงเดี๋ยวเก็บน็อตน้ำเลย น็อตอยู่ข้างบนเก็บใส่ถาดไว้น้ำ ไปนะครับพี่น้องเด้อ ผลมาแล้วครับ